แล้วอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไอเดียมีโสภา มีสูตรเครื่องดื่มสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักมาฝากกันค่ะ สูตรที่ว่านี้ก็คือน้ำมะขามค่ะ เพราะอุดมไปด้วยวิตามิน การดื่มน้ำมะขามจะสามารถลดระดับคอเลสเตอรอลได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีสารที่จะช่วยยับยั้งการสร้างไขมันในร่างกาย ไขมันพอกตับ ไขมันในเลือดอีกด้วยค่ะ เมื่อรู้ประโยชน์มากมายอย่างนี้แล้ว เรามาทำน้ำมะขามกันเลยค่ะ นำมะขามเปียกไปต้มในน้ำเปล่าให้เดือดประมาณ สิบห้า นาที แล้วยกลงจากเตา แล้วเติมน้ำตาลทรายแดงหรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ จากนั้นเหยาะเกลือลงไป วันนี้เราจะใช้ดอกเกลือ เพราะจะทำให้น้ำมะขามมีรสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ ตั้งทิ้งไว้ให้เย็น แล้วนำมากรองเอาแต่น้ำ ที่สำคัญต้องไม่บีบหรือคั้นเนื้อมะขาม เพราะจะทำให้ไม่น่าดื่มเลยค่ะ เรามาดูวิธีการดื่มกันนะคะ ให้นำน้ำที่ได้ประมาณหนึ่งช็อต ผสมกับน้ำต้มสุกหนึ่งแก้ว คนให้เข้ากัน เราสามารถจิบน้ำมะขามได้ระหว่างวัน จะใส่น้ำแข็งหรือแช่เย็นไว้ดื่มก็ได้ค่ะ และการดื่มวันละหนึ่งแก้วหลังอาหารเย็นหรือก่อนนอน จะทำให้ขับถ่ายได้ดีในตอนเช้าค่ะ เรามาดูข้อควรระวังในการดื่มน้ำมะขามกันนะคะ สำหรับใครที่ธาตุอ่อนหรือธาตุเบา ก็ไม่ควรดื่มเยอะค่ะ และไม่ควรดื่มน้ำมะขามติดต่อกันเกิน สามสิบ วัน เพราะอาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำได้ค่ะ น้ำมะขามนี้นอกจากจะช่วยลดน้ำหนักแล้ว ใครที่มีอาการท้องผูก สูตรนี้ก็ช่วยได้ค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ